คุณผู้ชมค่ะยุคนี้เป็นยุคแห่งการแข่งขันนะคะสาวๆอย่างเราเนี่ยจะเก่งฉลาดสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเสน่ห์ด้วยวันนี้จะชวนคุยเรื่องการเพิ่มเสน่ห์ง่ายๆกับแขกรับเชิญสาวสวยของเราคุณมิ้นท์สรทันสวัสดีค่ะพี่มิ้นท์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมิ้นค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
โอ้ วันนี้ต้องชมก่อนเลยพี่มิ้นท์ไม่ได้สวยมาอย่างเดียวแต่กลิ่นหอมมาถึงตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะว่ากลิ่นหอมนี่สำคัญกับเสน่ห์ของเรายังไงคะ
สำคัญมากๆค่ะน้องมิ้นค่ะทำให้หลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วนะ
อืม
หลายคนดูแลแต่ผมดูแลแต่ผิวดูแลแต่รูปร่างเสื้อผ้าเครื่องประดับเต็มที่เลยทุกคนน่ะสวยเก่งเหมือนกันแต่เสน่ห์แต่ละคนน่ะต่างกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงเสน่ห์ดึงความเป็นตัวตนของตัวเองดึงเอกลักษณ์ตัวเองออกมาเพราะฉะนั้นกลิ่นเนี่ยก็มาจากน้ำหอมที่เราใช้น้ำหอมที่เราใช้จะต้องเป็นน้ำหอมที่ใช้ครั้งเดียวใช้ตอนเช้าติดไปจนถึงตอนเย็นตอนกลางคืนไม่ต้องมายุ่งยากระหว่างวันและน้ำหอมที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นน้ำหอมที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นกลิ่นที่มิ้นพูดถึงนะคะวันนี้คุณผู้ชมอยู่บ้านสวยๆค่ะมิ้นจะเสิร์ฟความสวยความหอมให้กับคุณอยู่ที่บ้านกับน้ำหอมที่อยู่ตรงนี้น้ำหอมที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะกับวิเวียน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
Eau de Parfum
ค่ะ
อยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้เนี่ยมาถึงแปดกลิ่นด้วยกันแล้วแต่ละกลิ่นบอกเลยนะคะว่าขายดีทุกกลิ่นเลยนะคะน้ำหอมวิเวียนขายดีเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยคุณผู้ชมค่ะเขาใช้
ค่ะ
oil น้ำหอมที่เข้มข้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เทียบเข้ากับน้ำหอมราคาแพงๆได้เลยแต่คุณไม่ต้องจ่ายแพงอันที่สองเลยนะคะน้ำหอมวิเวียนนี่นะคะบอกเลยว่าใช้ตอนเช้าหอมติดทนไปจนถึงเย็นเลย
โอ้ ค่ะ โอ้โฮ
นะและที่ชอบที่สุดอย่างหนึ่งคือน้องแพนเค้กใช้คุณผู้ชมไม่เคยเปลี่ยนใจเลยน้องแพนเค้กใช้มาตั้งแต่วิเวียนรุ่นแรกเลยจนทุกวันนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนแพ็กเกจเราจะเพิ่มกลิ่นอะไรขึ้นมาน้องแพนเค้กใช้ทุกกลิ่นใช้ทุกซีรีส์ใช้ทุกสีและจะบอกว่าน้องแพนเค้กเนี่ยนอกจากจะใช้กลิ่นแต่ละขวดแต่ละขวดแล้วบางครั้งน้องยังเอาแต่ละขวดมา
ค่ะ ค่ะ
mix กันได้ด้วย
อุ๊ย
นี่คือความโดดเด่นของน้ำหอมวิเวียนที่ทำให้เราขายดีอย่างต่อเนื่องนะ
ที่สังเกตคือเขามีสีสันเยอะแยะมากเลยนี่มีกลิ่นอะไรบ้างคะเนี่ย
บอกเลยนะคะถ้าวันนี้สมมุติว่าน้องมิ้นหรือพี่มิ้นเนี่ยอยากจะเป็นสาวหวานนะคะอยากจะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ขึ้นมาบอกเลยนะคะว่าสีชมพูเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะว่ากลิ่นนี้เนี่ยนะฉีดง่ายๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะฉีดแบบฟึบอย่างนี้นะแล้วก็ฉีดข้อข้อมือฝั่งซ้ายใช่ไหมแตะมาที่ข้อแขนฝั่งขวาคุณผู้ชมเทคนิคเทคนิคให้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราฉีดไปที่ข้อแขนฝั่งขวานะคะก็แตะสลับกันแบบนี้อ่าที่เหลือไม่ต้องฉีดเพิ่มนะคะแตะไปที่ซอกคอแบบนี้เลยคุณผู้ชมกลิ่นหอมมากกลิ่นนี้เจ้าหญิงแน่นอนไม่ต้องใส่ชุดฟรุ้งฟริ้งก็ดูหวานได้ส่วนถ้าสมมติวันนี้เรามีนัดเดทสำคัญขอเซ็กซี่เย้ายวนใจ
ค่ะ อา โอ้ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อา
แนะนำสีฟ้าสีนี้เลยค่ะคุณผู้ชมรับรองถูกใจคุณแฟนแน่นอนนะคะหรือว่าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องไปงานปาร์ตี้ไปงานสังสรรค์หรือว่าไปนัดเดทแนะนำคุณผู้ชมค่ะสีม่วงเลยค่ะสีม่วงอันนี้จะเป็นแบบหวานซ่อนเปรี้ยวเซ็กซี่นิดนิด
อุ๊ย ค่ะ นี่ ค่ะ
โดดเด่นที่สุดในงาน
อา
สีม่วงโดนใจแน่นอนหรือหรือหรือวันนี้นะคะมีนัดในเรื่องของการแบบว่า
ค่ะ
present งานฉันอยากจะโดดเด่นที่สุดในห้องประชุมงานนี้โปรเจกต์นี้จะต้องผ่านเจ้านายจะต้องเลือกฉัน
อืม ค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสีส้มนับรองชนะใจทุกคนในห้องประชุมแน่นอน
ค่ะ
และนอกจากเราจะมีสี่กลิ่นขายดีนี้แล้วนะคุณผู้ชมมิ้นยังมาพร้อมกับอีกสี่กลิ่นสี่กลิ่นนี้เนี่ยผู้หญิงก็ใช้ได้น้องมิ้นผู้ชายก็ใช้ได้นะคะสี่กลิ่นนี้เนี่ยอย่างเช่นขวดสีขาวเหมาะกับใครบ้างถ้าผู้ชายได้ใช้นะจะเหมาะกับผู้ชายแบบเนียบๆเท่มากเลยค่ะนะคะหรือว่าจะเป็นแบบอีกหนึ่งกลิ่นก็จะเป็นผู้ชายแบบแมนๆหรือว่าผู้ชายแบบ
อา ค่ะ โอ้
sport sport เล่นกีฬาขวดสีแดงนะคุณผู้ชมนะตัวนี้ก็จะทำให้คุณแบบมั่นใจขึ้นนะคะอีกหนึ่งกลิ่นคุณผู้ชมคะสีเหลืองสีเหลืองสมมุติว่าคุณผู้ชายฉีดน้ำหอมแล้วก็ไปออกกำลังกายเล่นฟิตเนสก็ดีเตะฟุตบอลก็ดีตีกอล์ฟก็ดีเวลาเหงื่อออกอ่ะคุณผู้ชมมันจะทำให้คุณดูแมนมา
ว้าว ค่ะ อืม ค่ะ โอ๊ย
กคือกลิ่นเหงื่อผู้ชายก็หอมได้อ่ะอ่าอีกหนึ่งกลิ่นคุณผู้ชมค่ะคือสีเขียวอันนี้ก็จะเหมาะกับแบบว่าวันสบายสบายชิลๆผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้อยู่บ้านเนาะมีอาชีพหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้เป็นลูกค้าเขาส่งรีวิวมาให้บริษัทคือมีคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเป็นแม่บ้านดูแลลูกดูแลสามีทำงานอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยวันๆก็ผมเผ้าเนาะยุ่งเหยิงหน้ามันทีนี้เริ่มรู้สึกว่าสามีเริ่มแบบเอ๊ะเริ่มไม่ค่อยกลับบ้านน้องนะคะโทรสั่งน้ำหอมวิเวียนมาใช้ปรากฏว่าเฮ้ยคุณแฟนรู้สึกคุณภรรยาเปลี่ยนไปเชื่อไหมทุกวันนี้ชวนไปทานข้าวนอกบ้านชวนไปช้อปปิ้งกลับบ้านบ่อยขึ้นมีกิจกรรมในครอบครัวมากขึ้นคู่รักหลายๆคนบางทีเนี่ยอยู่กันมาห้าปีสิบปียี่สิบปีบรรยากาศในบ้านถ้าเดิมๆคุณเอาน้ำหอมวิเวียนไปฉีดคู่รักหลายคนกลับมารักกันมากกว่าเดิมคุณผู้ชมคะ
ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ โอ้โฮ อืม พี่มิ้นค่ะ แล้วที่เห็นข้างหน้าเรานี่หลายขวดหลายกลิ่นมากๆ แปลว่าวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากใช่ไหมคะ
แน่นอนเลยค่ะน้องมิ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมกดมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะคะหรือ add ไลน์มาที่ แอทวิเวียนหนึ่งได้เลยวันนี้มิ้นจะให้คุณผู้ชมแบบนี้ค่ะน้ำหอมวิเวียนกลิ่นที่บอกว่าเป็น best seller ขายดีที่สุดให้ไปเลยสี่กลิ่นข้างล่างนี้
ค่ะ
และแถมให้ไปเลยนะคะสี่กลิ่นยอดนิยมแถวบนค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมโทรทันภายในห้านาทีนี้นะคะมิ้นจะแถมเพิ่มค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นขนาดพกพาขนาด แปดมิลลิลิตร ให้ไปอีกเจ็ดกลิ่นด้านนี้เลย
โอ้โฮ หมดนี่เลยเหรอคะ
แต่ต้องโทรมาให้ทันภายในห้านาทีนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้ไปทั้งหมดนะคะสิบห้าขวดสิบห้ากลิ่นนี้นะคะจากราคา
โอ้โฮ
สามพันสิบสาม บาทแต่ให้คุณจ่ายเพียงแค่
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทน้องมิ้นเห็นไหมคุ้มไหม
โอ้โฮ ค่ะ
สิบห้าขวดคุณผู้ชมขาจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นโปรนี้คุ้มสุดๆคุณผู้ชมขาแต่ต้องโทรมาให้ทันนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ด ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์มาที่ แอทวิเวียนหนึ่งคุณผู้ชมจ๊ะถ้าคุณผู้ชมโทรทันนะมิ้นส่งฟรีให้ด้วย
โอ้โฮ
เก็บเงินปลายทางก็ได้จองสิทธิ์ก็ได้อยากจ่ายเงินเมื่อไหร่บอกเราแต่ต้องโทรให้ทันภายในห้านาทีนี้นะจะได้สิบห้าขวดนี้ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ พี่มิ้นขาเราย้ำโปรกันอีกรอบนึงค่ะ
จ้ะ ได้เลยค่ะคุณผู้ชม ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ค่ะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์มาที่ แอทวิเวียนหนึ่งคุณผู้ชมรับไปเลยหมดโต๊ะนี้เลยค่ะหมดโต๊ะนี้เลยนะคะก็คือจะได้กลิ่นยอดนิยมกลิ่นขายดีมากๆไปเลยสี่กลิ่นนะคะแถมอีกสี่กลิ่นนะและถ้าโทรทันภายในห้านาทีนี้มิ้นแถมขนาดพกพานะคะให้ไปอีกเจ็ดขวด
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โหทั้งหมดสิบห้าชิ้นนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะกดให้ทันค่ะที่ ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์มาก็ได้ที่ แอทวิเวียนหนึ่งกดทันส่งฟรีด้วยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ายุคนี้เราแค่สวยฉลาดและเก่งไม่พอค่ะ ถ้าเรามีกลิ่นหอมเพิ่มเสน่ห์ด้วยเนี่ย สิบ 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 ไปเลย เพราะฉะนั้นใครอยากได้รีบกันหน่อยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่มินนะคะ ที่มากับเคล็ดลับดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้เลยค่ะน้องมิ้น